เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนรู้แล้วนะว่าตอนนี้ปีนักษัตริย์ที่แท้จริงของตัวเราคือปีอะไร ตอนนี้พอเรารู้แล้วเราจะมาเริ่มเข้าสูตรกันเลย ในส่วนการจัดโต๊ะทำงานตามปีเกิดนะฮะให้เฮงถึงสิ้นปี 2565 เพราะฉะนั้นสูตรนี้อย่างที่บอกไปนะยึดตามหลักศาสตร์ดวงจีน ไม่ใช่หลักสากลนะ มาดูเลยนะชุดแรกนะกลุ่มคนที่เกิดปีฉลูมะโรงมะแมจองั้นในส่วนของการจัดโต๊ะทำงาน จริงๆ สูตรนี้เอามาเล่นกับโต๊ะเรียนก็ได้ เสริมเรื่องการศึกษาก็ได้ ถ้ากลุ่มคนทำงานก็เสริมเรื่องงานเงินบารมี ในส่วนของการเล่นนะหาของตกแต่งของประดับบนโต๊ะทำงานนะ ที่วัสดุเป็นโลหะทอง หรือใครมีพวกเหรียญเจ้าชัยเหรียญโป๊ยข่วย พวกเนี้ยเอามาตั้งเสริมบนโต๊ะทำงานได้เลย หรือโต๊ะเรียนก็ได้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเป็นพวกโลหะทองเนี่ยขอเป็นจำนวน 6 ชิ้นเอามาตั้งบนโต๊ะฉะนั้นใครเคยเห็นตัวโมเดลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโลหะก็ได้นะหาตุ๊กตาที่เป็นโลหะเนี่ย6ตัวเอามาตั้งโต๊ะทำงานให้ดูเด่น ที่เหลือเน้นทั้งหมดนะให้เป็นโทนสีขาวทองเงิน